สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับผม เอามื้อนี้มาอยู่ในหน้างานเนาะครับผม เอาเฮ็ดงานหาเงินจักหน่อยก่อนนะ เสียงไมค์อาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาอาศัยเข้า ตามไมค์ตัวนี้เนาะ จะมาใส่ลายแซกให้เพิ่นจักหนึ่งงานเพลงเนาะ เป็นเพลงอดีตรักไหลเรือไฟนะครับผม ใส่เสียงมื้อวันที่ 9 นะครับ มื้อวานนี้ ใส่เสียงมื้อวานนี้อยู่ที่ห้องของมะเดี่ยว แล้วก็ส่งเสียงมา แล้วก็ผมก็จะเฮ็ดดนตรีใส่ลายส่วนที่เป็นของผม แล้วก็ได้ส่งกลับคืนไปให้มะเดี่ยวนะครับผม เอาสำหรับนี่มาเบิ่งนะครับ เบื้องหลังของการหาเงินหาคำนะครับผม เอา เว้าแล้วก็จวดเลย เพลงอดีตรักไหลเรือไฟ เป่าแซกนะครับ อันนี้เป็นดนตรีอีกหนึ่งชิ้นสำหรับที่ประกอบในเพลงเนาะ เริ่มตัว ผิดตั้งแต่บั้งแรกเลย
น้ำโขง
ฟังเบิ่งนะครับ บ่ม่วน เอาใหม่
น้ำ
บ่ม่วน เอาใหม่
น้ำโขง น้ำโขงไหลหลั่งสองฟากฝั่งชายแดนลาวไทย
เอาครับ
เมื่องานไหลเรือไฟ เอาหนุ่มและสาวก็มาเที่ยวชม ที่ เอาหนุ่มและสาวก็มาเที่ยวชม น้องเอว เอาหนุ่มและสาวก็มาเที่ยวชม น้อง เอาหนุ่มและสาวก็มาเที่ยวชม น้องเอวกลมมาเที่ยว เอาหนุ่มและสาวก็มาเที่ยวชม พี่เห็นน้องเอวกลมมาเที่ยวชมสวงเรือไฟ โพนสวรรค์สาวงามกะโด งามหลายแท่นอสาวบ้านคอห้วยไห ยอดพระทูสาวเรนูผู้ไทยคุ้มเหนือคุ้มใต้มาไลเรือไฟทุกปี โนนผู้สาวฟ้อนรำ ยอดพระทูสาวเรนูผู้ไทยคุ้มเหนือคุ้มใต้มาไลเรือไฟทุกปี ยอดพระทูสาวเรนูผู้ไทยคุ้มเหนือคุ้มใต้มาไลเรือไฟทุกปี โนนผู้สาวฟ้อนรำ ยอดพระทูสาวเรนูผู้ไทยคุ้มเหนือคุ้มใต้มาไลเรือไฟทุกปี โนน ยอดพระทูสาวเรนูผู้ไทยคุ้มเหนือคุ้มใต้มาไลเรือไฟทุกปี โนนผู้สาวฟ้อนรำ ยอดพระทูสาวเรนูผู้ไทยคุ้มเหนือคุ้มใต้มาไลเรือไฟทุกปี โนนผู้สาวฟ้อนรำขบวนแห่จากอำเภอศรีท่าอุเทนผู้สาวชัยบุรีบอกแข่งเรือปีนี้ขอหวังอีกทีเรื่องรางวัล ธาตุพนมสมญาเมืองพระธาตุเรืองามขนาดปานแต้มวาดเสกสรร พบสาวธาตุพนมคืนนั้นฝากหักแจ่มจันทร์ต่อหน้า สี ท่าอุเทนผู้สาวชัยบุรีบอกแข่งเรือปีนี้ขอหวังอีกทีเรื่องรางวัลท่าอุเทนผู้สาวชัยบุรีบอกแข่งเรือปีนี้ขอหวังอีกทีเรื่องรางวัล ธาตุพนมสมญาเมืองพระธาตุเรืองามขนาดปานแต้มวาดเสกสรร พบสาวธาตุพนมคืนนั้นฝากหักแจ่มจันทร์ พบสาวธาตุพนมคืนนั้นฝากหักแจ่มจันทร์ต่อหน้าแสง พบสาวธาตุพนมคืนนั้นฝากหักแจ่มจันทร์ต่อหน้าแสงเหือไฟ หัวใจอายฝากสาวไทยนครอำเภอเมืองไว้แน่สาวเวียดนามงามแท้ใน เสกกะดังกัน พบสาวธาตุพนมคืนนั้น ฝากฮักแจ่มจันทร์ต่อหน้าแสงเรือไฟเสกสรร พบสาวธาตุพนมคืนนั้น ฝากฮักแจ่มจันทร์ต่อหน้าแสงเรือไฟ เสกสรร พบสาวธาตุพนมคืนนั้น ฝากฮักแจ่มจันทร์ต่อหน้าแสงเรือไฟ หัวใจอ้าย เสกสรร พบสาวธาตุพนมคืนนั้น ฝากฮักแจ่มจันทร์ต่อหน้าแสงเรือไฟ หัวใจอ้ายฝากสาวไทยนครอำเภอเมืองไว้แน่สาวเวียดนามงามแท้ไทยเสกกะดังกัน ปลาปากนั้นฝากสัมพันธ์ใจคืนไหลเหือไฟไปเที่ยวกันจนแจ้ง แสงไฟโชติช่วงลายหมื่นดวงเรือไฟงามตา บ้านแพงก็ มาพร้อมสาวงามประจำซุ้มฮือการลานตาเรือไฟนาว่าไม่เป็นสองรองใคร ตกหลุมฮักเจ้าจนได้ สาว รองใคร ตก ไม่เป็นสองรองใคร ตกหลุมฮักเจ้าจนได้ สาวผู้ไทยบ้านอูนยางคำสีสงครามเหือไฟงามวิจิตรวิจิตรปานเนรมิตเวียงวังอยู่กลางน้ำงามแต่แท้สาวไทยโยสี วิจิตรปานเนรมิตเวียงวังอยู่กลางน้ำงามแต่แท้สาวไทยโยสีสงครามตำบลนาคำยากเมื่อนำได้บ่ แสงเรืองรองส่องฝากน้ำหน้าชมเรือไฟหน้าทมแชมป์เก่างามแท่นอ บ่ แสงเรืองรองส่องฝากน้ำหน้าชมเรือไฟหน้าทมแชมป์เก่างามแท่นอ ไฟระยิบแสงระยับเกินยองยอผู้สาวไทยยออายอยากขอแลกลาย สาววังยางไรรำรวมขบวนแห่อายขอถ่ายรูปแน่ปีหน้าสีมา ใหม่เรือไฟโลกวังยางอ่อนซ้อนลายสว่างสวัยตะเกียงไฟนับพันจากปีนั้นจนมาฮอดปีนี้พี่ยังคิดฮอดอยู่ สว่างสวัยตะเกียงไฟนับพันจากปีนั้นจนมาฮอดปีนี้พี่ยังคิดฮอดอยู่สาวเรนูผู้นั้นโพนสวรรค์นา แก่ คือโทษแท้ท้าวอุเทนนาวา ปลาปากบ่เปลี่ยนแปลงสาวบ้านแพงวังยาง ยังคืดน้ำอยู่เด้อเจ้าเออ
อ้าวชุบนะครับผม <laughs> จบลงไปนะครับผม <laughs> ในการเฮ็ดงาน ก็ฟังเบิ่งที่เป่าเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เป็น หนึ่งชิ้นดนตรีนะครับที่อยู่ ในเพลงเนาะ อ่ะเร่งไมค์กันจักหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้นี่ เสียงแทรกมันดัง ผมต้องผ่อนไมค์ตัวนี้ลงเพื่อว่าบ่จะให้มันเข้าในเพลง ให้มันโอเวอร์นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับที่มาชม นะครับ สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับ หรือปู่กับหลานน้อยเก่านั่นแหละนะครับ ที่ HD Studio นะครับ ห้องบันทึกเสียงห้องเฮ็ดงานของผมเองนะครับเป็นของส่วนตัวของเจ้าของเอง ทำงานอยู่บ้านเจ้าของนะครับเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮ็ดงานอยู่เฮือนนะครับ มื้อบ่าย ก็รู้สึกว่าจะมี ลูกค้านัด จะเข้ามาคุยงานนะครับเอางานมาเขาจัก2เพลงนะครับผม ก็ดีใจนะครับที่ ยัง พอมีงานแน่ ว่างแน่นะครับ ก็ว่างแน่มีงานแน่ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับจะ ในยุค สมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ จักสิไปเฮ็ดงานหยังนะครับ สำหรับผม ความสามารถของผมมีส่ำนี่ล่ะ ความรู้แค่หางอึ่งนะครับ ใบปริญญาหยังก็บ่มีนะครับ บ่มีใบปริญญอกปริญญานำหมู่เขาเจ้าดอก เป็นคนบ้านๆ นะครับ เป็นคนบ้านๆ จบ ป.6 นะครับ ผมจบ ป.6 นะครับ ผมบ่อายเด้ ในวุฒิการศึกษาผมไม่อายนะครับ ผมจบแค่ ป.6 แต่ว่าผมค่อยพยายามนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยด้วยความใฝ่ฝันนะครับ อยากเป็น อยากได้ อยากมีนะครับ ในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ จากหม่องหั้นแหน่ จากหม่องนี้แหน่ จากครูบาอาจารย์ผู้นั้นแหน่ ผู้นี้แหน่ ได้ยินผู้นั้นเว้าแหน่ ผู้นี้เว้าแหน่ เก็บ จำ จื่อนะครับ จื่อเอา จำเอา แล้วก็มาฝึก มาซ้อม มาลองนะครับ มาทดสอบ ทดลองเบิ่ง ก็จั่งค่อยได้มาเป็นห้องบันทึกเสียงของเจ้าของนะครับ ที่จริงผมมีห้องบันทึกเสียงไปแล้วสามสาขานะครับ ตัวเนี้ยเป็นห้องแรกนะครับ ที่ผมเฮ็ดขึ้นมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเจ้าของเองนะครับ แล้วก็สาขาที่ 2 ก็คือของมะเดี่ยวนะครับ ตามภาษามะเดี่ยว HD Studio สาขาที่ 2 สกลนครนะครับ อยู่บ้านนาดี ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ บ้านของภูพิง ภูตะวันนั่นแหละครับ มะเดี่ยวได้ลูกสาวเดียวนะครับ เมียเพิ่นเป็นลูกสาวเดียวก็เลยไปอยู่ ส่วนผมก็มีใบเตยอยู่นะครับ แบ่งกันผู้ละคนนะครับ ส่วนสาขาที่ 2 นะครับ หลังจากสิ้นยายโตไป ผมกลับไปตั้งอยู่ที่สารคามนะครับ ก็ได้ประมาณสัก 2 ปีนั่นแหละนะครับ ได้ประมาณสัก 2 ปีก็เป็นการว่าไปต่อบ่ได้ก็จั่งค่อยกลับขึ้นมาอยู่ที่ ตั้งหลักอยู่ที่หม่องนี้นะครับ ก็ยังมี FC ยังมีลูกค้า ยังมีหยังที่เก่าๆ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน เอิ้นว่าลูกค้าขาประจำก็ยังคงมาคือเก่า ถึงว่าตอนนี้น่ะจะห่างนะครับ ช่วงนี้จะห่าง ห่างแหน่ไปตามยุคตามสมัยตามเศรษฐกิจนะครับ ก็ยังดีใจนะครับ ที่เพิ่นมีงานเพิ่นยังคิดฮอดเฮาอยู่เนาะ สู้กันไปตามนี้แหละเนาะ ผู้เฒ่า แฮงผู้เฒ่าจักสิไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็บ่ได้แล้วนะครับ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างปีนป่ายคือเขาเจ้าก็บ่ได้แล้ว สิไปขุดหัวไม้ไงหัวตอนะครับ เฮาก็บ่มีที่ดินที่ดอนพอสิไปเฮ็ด อยากได้สวนนั่นไร่นั่นไร่นี่ก็บ่มีนะครับ ต้นทุนเฮาบ่มีนะครับ จากค้ากำปั้นเนาะครับ ผมค้ากำปั้น ผมออกจากท้องแม่มานะครับ ผมมีได้ใช้เงินแม่ตั้งแต่แค่ออกโรงเรียนชั้น ป.6 นะครับ ชั้น ป.6 ผมรู้สึกว่าผมออกโรงเรียนตั้งแต่ปี 2520 นั่นแหละนะครับ พ.ศ. 2520 ผมจบโรงเรียนชั้น ป.6 จากนั้นก็รับจ้างนะครับ รับจ้างรับบาย เพิ่นไปขุดมัน เพิ่นไปตัดอ้อย เสียหญ้าอ้อยหญ้ามัน ไปลอกปอ ก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นนะครับ ได้ค่าแรงมื้อละ 5 บาท 3 บาท 4 บาทก็เอานะครับ เริ่มต้นจากปี พ.ศ. 2524 ก็ไปกรุงเทพฯ แล้วนะครับ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างปี 2524 นะครับ ไปเป็นกรรมกรน้อย ไปเป็นลูกมือเขาเจ้านะครับ ได้ค่าแรง 60 บาทนะครับ ไปในปีนั้นเนาะ ก็ย้อนว่ามักหมอลำนี่ล่ะ มีหัวหน้าภักดีเนาะ เพิ่นมาชวนไป ชวนไปก็เพิ่นมีเครื่องดนตรีก็เลยมักเนาะ มักว่าอยากมีความใฝ่ฝันในด้านนี้ ก็ตั้งแต่พุ้นล่ะ ปี 2524 จนถึงปัจจุบันได้มาเป็นเจ้าของห้องบันทึกเสียงนะครับ น้อยๆ นะครับ น้อยๆ พอได้รับงาน พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง พอได้ส่งลูกเรียน พอได้ซื้อรถซื้อลา พอได้แต่งงานให้ลูกจั่งซี้ล่ะ พอได้นั่นได้นี่นะครับ <coughs> ในชีวิตก็เปลี่ยนไปตามที่เห็นนั่นแหล้วเนาะ แต่ว่าในด้านสายงานผมก็ยังมีความสุขกับการเฮ็ดงานนะครับ ผมมีความสุขในด้านงาน ด้านเสียงเพลง เสียงดนตรี ถ้าผมได้มานั่งอยู่หน้าคอม ผมได้เฮ็ดเพลง ผมมีความสุขนะครับ บ่มีความสุขซื่อๆ มันได้เงินพร้อมนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำงานเนาะครับ แค่หนึ่งบทบาทนะครับที่ผมเฮ็ดเนี่ยนะครับ เป็นคือจั่งกว่าจะได้ออกมาเป็นเพลงแบบนี้นะครับ กว่าจะได้ออกมาเป็นดนตรีจั่งซี้ ก็ผ่านการที่ว่าเพิ่นส่งกระดาษเนื้อเพลงมานะครับ มาส่งเนื้อเพลง ส่งไกด์เป็นคร่าวๆ ผมก็จินตนาการ ผมก็มาสร้าง เอิ้นว่าเรียบเรียงเนาะ เอิ้นว่าเรียบเรียง คนเรียบเรียงเสียงประสานเรียบเรียงขึ้นมา จินตนาการว่าเพลงนี้ควรจะเอาดนตรีหยังใส่ ควรจะเฮ็ดแบบใด จังหวะหยัง ร้องแบบใด ใส่หยังแหน่ แล้วก็จินตนาการไปถึงว่า ถ้างานเสร็จออกไปแล้ว เขาเจ้าไปเปิดนำงาน ไปเปิดใส่ตู้ลำโพงใหญ่ๆ อิหยังจั่งซี้ มันสิดังออกมาแบบนั้นแบบนี้ เฮ็ดให้คน บ่แม่นว่ามีแต่ดนตรี ก็คือมีเสียงร้องเสียงอะไรต่างๆ ให้มันกลมกลืน ให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเพลงนะครับ คือจั่งหลายๆ เพลงที่ผมเฮ็ดออกมาก็ประสบความสำเร็จนะครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์บ่แม่น ธรรมดานะครับ ผมบ่อยากคุยนะครับคุยหลายเพิ่นสิขิวเพิ่นสิขี้เดียดเนาะ กะ คิดว่า หลายพันล้านนะครับหลายพันล้านวิวนะครับสำหรับนักร้องที่ออกจากห้องเฮาห้องนี้นะครับผม แล้วก็ออกจากห้องของมะเดี่ยวนะครับในยุคหลังๆนี้นะครับ อ่ะ เป่าแซกเรียบร้อยไปนะครับผม สำหรับเพลงนะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอดีตรักไหลเรือไฟ เป็นของอาจารย์สุภาพรนะครับ ประภาพร บ้านเนินน้ำคำ อำเภอเรณูจังหวัดนครพนมนะครับ สามีเพิ่นตายไปหลายปีแล้วล่ะพอดีเพิ่น สามีเพิ่นอดีตสามีนะครับ <coughs> เพิ่นเสียชีวิตไปนั่นเพิ่นได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับเพิ่นเคยร้องเพิ่นเป็นอาจจะเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้นำกลุ่มหยังต่างๆนี่ล่ะ มีดนตรีมีหยังก็ไปร้องเพลงอดีตรักไหลเรือไฟ เพิ่นก็ จำเนื้อเพลงได้ ครึ่งหนึ่งนะครับ จำเนื้อเพลงได้ครึ่งหนึ่งแล้วบัดนี้ก็ทาง อาจารย์ คนอาวุโส อยู่ทางมจรหนองคายเพิ่นก็ได้แต่งเสริมให้อีกคนละครึ่งนะครับก็มาจบเพลงแล้วก็ส่งมาให้ผม ร้องตั้งแต่มื้อวันออกพรรษานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นก่อนวันออกพรรษามื้อหนึ่งนะครับส่งมาแล้วก็ให้ผมเฮ็ด demo เฮ็ดอีหยังต่างๆแล้วจะใช้วันที่ ออกพรรษา <coughs> ได้ใส่ท่านนะครับเป็นเสียงผมเองนะครับที่ไป ส่งไปให้เขาเจ้า ฟ้อนเขาเจ้าเต้นใส่นะครับ แล้วก็มาใส่เสียงเมื่อวานนี้นะครับเป็นใส่เสียงจริงจากนักร้อง คนหนุ่มอยู่ทาง เรณูนครนะครับทั้งเนินน้ำคำทั้งเรณูนครพอละ บ้านเนินนะครับเนินน้ำคำบ้านนาโดนไม้ บ้าน นะครับ <coughs> ทางตำบลโคกหินแห่อำเภอเรณูพอละ อ่ะจะให้ฟังจักหน่อยหนึ่งนะครับที่ผมเรียบเรียงว่ามันเป็นจังใดแล้วก็มีเสียงร้องแล้วที่ใส่เสียงร้องจริงแล้วแต่ว่าดนตรีอย่างอื่นชิ้นอื่นยังไม่ครบนะครับพิณแคนยังบ่ได้ใส่กีตาร์เบส ยังบ่ได้ใส่ ดนตรีสดมีชิ้นเดียวก็คือเสียงแซกที่ผมเป่าเมื่อกี้นี่อ่ะฟังเบิ่งคร่าวๆจักหน่อยเนาะแล้วก็ อำลาพาจากกันไปครับผม
น้ำโขงไหล หลังสองฟ้าฝั่งชายแดนลาวไทย เมื่องานไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนม เชื่อมใจอ้ายน้องไทยลาวหนุ่มและสาวก็ ชม พี่เห็นน้องเอวกลมมาเที่ยวชมสวงเรือไฟ โพนสวรรค์สาวงามกะโด งามหลายแท่นอสาวบ้านคอห้วยไห ยอดพระทูสาวเรนูผู้ไทย คุ้มเหนือคุ้มใต้มาไล่เรือไฟทุกปี โนนผู้สาวฟ้อนรำขบวนแห่จากอำเภอนาแกแถวบ้านแกงโคกสี ท่าอุเทนผู้สาวชัยบุรีบอกแข่งเรือปีนี้ขอหวังอีกทีเรื่องรางวัล ธาตุพนมสมยาเมืองพระธาตุเรืองามขนาดปานแต้มวาดเสกสรร พบสาวธาตุพนมคืนนั้นฝากฮักแจ่มจันทร์ต่อหน้าแสงเหือไฟ หัวใจอายฝากสาวไทยนาครอำเภอเมืองไว้แน่สาวเวียดนามงามแท้ไทยแสกกะดังกัน
เป่าเมื่อกี้ครับ
ปลาปากนั้นฝากสัมพันธ์ใจคืนไหลเหือไฟไปเที่ยวกันจนแจ้ง แสงไฟ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ